ตอนบริโภคผลไม้ภายในประเทศ พรุ่งนี้วันหยุดพาปังปอนไปเที่ยวสวนสนุกนะครับพ่อ
นี่ดึกแล้วอย่ากวนพ่อสิปังปอน
งั้นถือว่าสัญญาแล้วนะครับ ลุยไปเลยนะคะพ่อตายจอสลัดมาแล้ว
หืม
เย้
ปังปอนอย่าสนสิลูกบิ๊กด้วยนะ
ผมก็ไม่ยอมพาปอนไปสวนสนุกเองนี่นะ
แต่เดินตากแอร์ก็เย็นดีนะลูก
อ๋อมีงานแสดงผลไม้นานาชาติด้วย
ไหนดูซิ
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยเข้าไป
ผล
ผล
ดูกันนะ
ไม้น่าทาน
ไม้น่าทาน
ครับ
จัง
จัง
โอ้แม่ฮะอยากกินอันนั้นฮะ อ๋อนั่นก็ด้วยอะครับ อ๋อกีวีก็ด้วยอะ
อ๋อแพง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 ทั้งนั้นเลยลำไยดีกว่ามั้งถูกกว่าตั้งเยอะ
ไม่เอาอะกินบ่อยแล้ว
งั้นมังคุดเป็นไงจ๊ะ
เฮ้ยแม่กุ้งนี่งกจังเลย
ปังปอนรู้ไหมอากาศที่ร้อนขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราชอบกินชอบใช้แต่ของจากต่างประเทศการขนส่งของจากที่ไกลๆนั้นสิ้นเปลืองพลังงานมากและก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทำให้โลกร้อนขึ้นเมื่ออากาศร้อนก็ไม่มีใครอยากพาปังปอนไปเที่ยวสวนสนุกนะสิเข้าใจหรือเปล่าลูก
อ๋ออย่างนี้เองงั้นปังปอนช่วยคนไทยซื้อมังคุดลำไยมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิ
ฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิว
เพราะแฟงแตงโมชัยโยโหที่